คุณชมพู่มาพร้อมกับเรื่องที่ได้พบเจอมากับตัวเองครับขณะที่ไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่ผ่านมาครับมาพร้อมกับเรื่องลิฟต์ชวนผวา เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเรากันเลยครับตอนนี้คุณชมพู่อยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับคุณชมพู่ สวัสดีครับคุณชมพู่
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณชมพู่ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหม
ได้ยินเสียงชัดเจนค่ะ
ชัดเจนนะครับคุณ
พี่แจ๊คได้ยินเสียงผู้ชัดเจนไหมคะ
Full เอช ดี เลยฮะ เอ
ฮ่าฮ่า
อนะฮะชมพู่ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
ตื่นเต้น อ่าโทรมาจากแถวพระรามสี่ค่ะ
อยู่แถวแถวพระรามสี่นะ
ในกรุงเทพอะค่ะ
อ๋อคุณชมพู่กับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ไม่เคยค่ะผู้ไม่เคยโทรไปเล่าที่ไหนหรือว่าอ่าส่วนใหญ่จะมีแต่ฟังอย่างเดียวค่ะยังไม่ได้เคยไปเล่าที่ไหนให้ใครฟังเลย
อ๋อนะครับแล้วปกติติดตามฟังรายการเป็นประจำไหมครับเนี่ย
อ่าอะไรนะคะโทษทีค่ะ
ปกติติดตามฟังรายการเป็นประจำไหมครับ
เป็นประจำค่ะแต่ส่วนใหญ่ผู้จะย้อนนะคะส่วนใหญ่จะไม่ได้ฟังสด
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังเนาะ
เท่าไหร่ ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวถามคุณชมพู่ก่อนตอนนี้คุณชมพู่เปิด speakerphone หรือว่า small talk อยู่หรือเปล่า
อ๋อตอนนี้ผู้ใช้เป็น small talk อะค่ะ
ถ้ารบกวนคุณชมพู่ถอด small talk น่าจะดีกว่า
ได้เลยค่ะ
อ่าโอเคได้ครับได้ครับเพราะว่าเสียงค่อนข้างที่จะเบานิดนึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
สักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ
อันเนี้ยใสแจ๋วเลย
ค่ะ ขอโทษทีค่ะ
เอ อไม่เป็นไรครับคุณชมพู่มาคุณชมพู่ครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่ผ่านมา
ค่ะประมาณสิบปีค่ะเพราะว่าเรื่องเกิดประมาณปีห้าสองอะค่ะ
อืม ตอนนั้นเนี่ยไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งไม่ต้องระบุชื่อโรงพยาบาลนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออโรงพยาบาลนี้อยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
อยู่ในกรุงเทพค่ะ
เป็นโรงพยาบาลรัฐหรือว่าเอกชน
เป็นโรงพยาบาลรัฐค่ะ
โรงพยาบาลรัฐที่หนึ่งไม่ต้องระบุว่าตั้งอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเลยนะ
ค่ะ
ลิฟต์ชวนผวาแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนกลัว ลิฟต์โรงพยาบาลเออ
ค่ะก่อน <laughs> ค่ะเริ่มเรื่องเลยอะค่ะก็คือผู้ทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็จะมีเพื่อนที่สนิทกันอยู่ในร้านนะคะ วันหนึ่งเพื่อนนะคะเกิดอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์
ครับ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
อืม
เหมือนคนในร้านก็ได้ยินข่าวอะค่ะแต่ว่ายังไม่มีใครที่จะมีโอกาสได้ไปเยี่ยม
ครับ
ช่วงนั้นผู้ทำพาร์ทไทม์ผู้ก็จะเลิกประมาณบ่ายสองกว่า
อืม
เพื่อนก็ เพื่อนเข้าโรงพยาบาลไปประมาณเกือบอาทิตย์แล้วอะค่ะ
ครับ
เพื่อนโทรมาบอกว่า มาเยี่ยมหน่อยเพราะว่าเหมือนที่บ้านอะไม่มีใครว่างเลย
อืม
ตอนนี้หิวข้าว แบบเหมือน อ่าบรรช่วงประมาณบ่ายๆแล้วอะค่ะเขาก็เลยบอกว่ามาเยี่ยมเขาหน่อยเพราะว่าเขาก็เหงาไม่มีเพื่อน
ครับ อืม
ที่บ้านก็ไม่มีใครว่างมา
ครับ
ผู้ก็เลยโอเคเดี๋ยวไปเยี่ยมเดี๋ยวเลิกงานก่อนละกันก็โทรก็บอกเขาว่าเดี๋ยวเลิกงานก่อนแล้วเดี๋ยวจะแวะไปผู้เลิกงานประมาณบ่ายสองครึ่งผู้ก็นั่งรถจากที่ทำงานนะคะเอ่อไปที่โรงพยาบาล
ครับ อือ ๆ ๆ ครับ
ไม่ไกลมากค่ะจากที่ทำงานแล้วก็โรงพยาบาลไม่ไกลมากผู้ไปถึงประมาณเกือบบ่ายสาม
อืม ครับ
โรงพยาบาลนี้ค่ะ ผู้ไม่ค่อยเข้าอะค่ะไม่ไม่ไม่ปกติจะไม่ค่อยไปโรงพยาบาลเท่าไหร่เพราะว่าเป็นสถานที่ที่อ่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ไป
อืม ครับ
นอกจากจะแบบเหมือนจำเป็นจริงๆเราถึงแบบเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
คือถ้าเพื่อนไม่ขอก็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 แบบกะว่าเดี๋ยวเขามาบ้านพักฟื้นที่บ้านแล้วค่อยไปหาเขาแถวบ้านเขาก็ได้เพราะว่าอยู่บ้านใกล้กัน
ครับ
ผู้ก็อ่าไปแล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่ตามอ่าร้านสะดวกซื้อค่ะติดมือไปให้เขา
อืม ครับ
พอไปถึงอ่าโรงพยาบาลมันค่อนข้างเก่ามากค่ะ
อืม
แบบเหมือนพอย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะสภาพมันก็แบบเหมือนกับตึกตึกเป็นเป็นตึกที่แบบเก่าๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ อื ม ๆๆ
ผู้ก็เข้าไปแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเขาอยู่ชั้นห้านะอยู่ฝั่งเพราะว่าเหมือนจะมีสองฝั่งจะมีฝั่งผู้หญิงกับฝั่งผู้ชาย
ครับ อืม
เขาก็บอกว่าของเขาน่ะจะอยู่ฝั่งกระดูกที่อยู่ฝั่งผู้ชาย
ครับ
เธอต้องมาให้ถูกฝั่งนะแล้วเธอก็มาบอกว่าฉันชื่อนี้ชื่อนี้แล้วก็เข้ามาเยี่ยม
ครับ
ผู้ไปถึงผู้ก็เห็นมันมีลิฟต์สองตัว
อืม
แต่ว่ามันก็มีคนยืนอยู่ด้วยกันนะคะที่ที่รอลิฟต์หลายๆคนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
มันจะมีเป็นลิฟต์คู่กับลิฟต์คี่
อืม
อย่างลิฟต์คู่อะค่ะมันก็จะเปิดชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสี่
ครับ
ชั้นหกชั้นแปดค่ะแต่ลิฟต์คี่เนี่ยมันก็จะเปิดชั้นหนึ่งชั้นสามชั้นห้าชั้นเจ็ดชั้นเก้าค่ะผู้ก็ต้องเลือกลิฟต์คี่เพราะว่าเพื่อนบอกอยู่ชั้นชั้นห้าผู้ก็กดรออ่าสักพักหนึ่งลิฟต์ก็มาค่ะก็ขึ้นลิฟต์ไปปกติแต่ประตูลิฟต์มันเหมือนมันไม่ค่อยปกติด้วยความที่ลิฟต์มันเก่าด้วยมั้งคะมันก็เหมือนปิดประตูแล้วมันก็เปิดอีก
อืม อืม ครับ ครับ
ปิดประตูแล้วมันก็เปิดอีกแล้วพอดีผู้เข้าไปอะค่ะมีป้าคนหนึ่งแล้วก็พี่ผู้ชายอีกคนหนึ่ง
อืมๆ อืม ครับ
ก็เลยเหมือนทุกคนก็เลยหันหน้ามองมองหน้ากันนะคะป้าเขาก็แบบอ๋อลิฟต์มันเก่าแล้วลูกอะไรอย่างเงี้ย
อา ๆ
ป้าป้าเขาก็แบบเหมือนพูดพูดให้เราฟังว่าโอ๊ยไม่ต้องกลัวหรอกอะไรอย่างเงี้ยลิฟต์มันเก่าแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดา
ครับ
ป้าเขาก็กดไปชั้นเจ็ดผู้กดชั้นห้า
อืม
อ่าพี่ผู้ชายคนนึงเขากดชั้นเก้า
ครับ
ก็ลิฟต์ก็ขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็ไปเปิดที่ชั้นห้า
อืม
แล้วผู้ก็ออกจากลิฟต์แล้วก็มาเยี่ยมเพื่อนก็คุยกันนู่นนี่นั่นถามสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยค่ะจนประมาณห้าโมงกว่า
ครับ ครับ
ผู้ก็เลยตัดสินใจเออมันต้องกลับแล้วแหละเพราะเดี๋ยวมันเย็นมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็กลัวเดี๋ยวไม่มีรถอะไรเงี้ยค่ะก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวกลับก่อนละกันอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็ผู้ออกจากเพื่อนมาประมาณห้าโมงห้าโมงสี่สิบได้อะค่ะ
อืม ๆ
เดินออกมาจากนั่นแล้วก็มารอลิฟต์จนออกมาจากเพื่อนแล้วก็มารอลิฟต์
ครับ
ก็กดลิฟต์รอลิฟต์มันลงมาค่ะแต่ว่ามันไม่มีคนอยู่เลยแล้วก็เหมือนแบบอาศัยมองซ้ายมองขวาเผื่อจะมีเพื่อนลงไปด้วย
อืม ครับ
พอลิฟต์มันมาจอดไม่มีคนผู้ตัดสินใจไม่ไป อ่ะเดี๋ยวลองกดอีกรอบหนึ่งดีกว่าเผื่อมีคนมาจะได้เบาใจหน่อยจะได้ไปเพราะว่าเราตามตัวจริงๆเราเป็นคนที่ขี้กลัวเรื่องพวกนี้มากแต่ว่าเป็นคนที่ชอบฟัง
อืม อืมอืม
ลิฟต์ก็ผ่านไปค่ะแล้วก็กดอีกรอบหนึ่ง
ครับ อืม
พออีกรอบหนึ่งมาก็เป็นจังหวะดีที่ไม่มีคนเหมือนเดิม
ครับ
ผู้เลยตัดสินใจไม่ไปค่ะลงบันไดดีกว่า
อืม
ก็เลยตัดสินใจเดินลงบันได แต่ขณะที่ลงอะค่ะ เหมือนเราลงบันไดมาเรื่อยๆด้วยความที่มันประมาณห้าโมงกว่าๆแล้วมัน
อืม
เหมือนมันจะโพเพอะค่ะ
ครับ
มัน เอ่อระหว่างที่ลงบันไดเนี่ยมันเงียบมากเลยนะคะความรู้สึกเราตอนนั้นอะคือคือมันเงียบมันมันสงบจนจนเรารู้สึกแปลกใจว่า
อืม ครับ
โรงพยาบาลมันน่าจะมีคนพลุกพล่านนะมันน่าจะมีคนนู้นคนนี้เดินขึ้นเดินลงบ้างอะไร
อืม อืม ครับ
ทำไมมันเงียบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราก็คิดไปเองแต่ก็
อาอืม
ก้มหน้าเดินลงอย่างเดียวค่ะคิดว่าเดี๋ยวก็ถึงเดี๋ยวก็ถึงเดี๋ยวก็ถึงพวกก็ลงลงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ครับ
แต่ในใจอ่ะรู้แล้วว่ามันมันแปลกๆแต่แต่เราก็พยายามไม่คิดอะไรจนมาถึงชั้นหนึ่งพอเปิด
อืม ครับ อืม
เปิดประตูปุ๊บมาชั้นหนึ่งโอ้คนเยอะแยะไปหมดเลยโอ้ความรู้สึกแบบใจมันโอ้
ครับ
โล่งเลยค่ะเพราะว่ามัน มันเหมือนกับคนละบรรยากาศกับที่เราเจอมาเมื่อกี้นี้จากแบบไม่มีคนเลยกับพอมามีคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเออปลอดภัยขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา เหมือน เหมือนคนละโลกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะเพราะว่าเหมือนตอนที่ผู้เดินลงมาค่ะผู้เล่าเร็วไปไหมคะ
เออเออเออ ครับ ไม่เป็นไรฮะได้อยู่ฮะได้อยู่
ค่ะ
ครับ
เหมือนตอนที่ผู้เดินลงมาผู้รู้สึกว่ามันมันสลัวด้วยอะค่ะเหมือนเหมือนมันจะมืดก็ไม่มืดอะค่ะเพราะว่าเขายังไม่เปิดไฟ
อืม
แต่ว่ามันจะสว่างมันก็ไม่สว่างเพราะว่ามันมีแค่เพียงเหมือนแสงอาทิตย์ที่ที่จะรับขอบฟ้าค่ะส่องมาแค่ทางหน้าต่างนิดเดียวมันก็เลยเป็นเหมือนสลัวสลัวมันก็เลยทำให้เราเหมือนรู้สึกเหมือนมันคนละโลกแล้วมันเงียบมากมันไม่มีคนเดินสวนเราขึ้นไปหรือลงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
แต่พอลงมาชั้นหนึ่งคือคนเยอะมากคนแน่นมากอะไรเงี้ยค่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนแบบแตกต่างกันมากแต่แต่เราพ้นมาแล้วเราก็โอเครู้สึกว่าโล่งๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ผ่านแล้วพวกกลับมาใช้ชีวิตปกติ ผ่านไปประมาณ สามสี่ วันค่ะเพื่อนก็โทรมาอีกแล้ว
อืม
แกมาเยี่ยมฉันหน่อยฉันไม่มี
ครับ
เอ่อไม่มีไม่มีใครมาเลยอะไรเงี้ยวันนี้พ่อไม่ว่าง
อา
มาเยี่ยมหน่อยมาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
เลิกงานก็ได้อะไรเงี้ยมาอยู่แป๊บนึงก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเหงาไม่มีเพื่อน ผู้ก็บอกโอเคเดี๋ยวไป งั้นเดี๋ยวรอเลิกงานละกันก็จะไปเวลาเดิมก็บอกเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
พอเวลาเลิกงานเสร็จผู้ก็เตรียมตัวแล้วก็ซื้อของอะไรไปฝากเขา ก็เหมือนเดิมเลยค่ะไปขึ้นลิฟต์รอลิฟต์แต่ตอนมีเพื่อนตอนขึ้นนะคะมีเพื่อนเพราะว่าชั้นหนึ่งคนจะค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
ก็ก็รอลิฟต์ ก็มีคนขึ้นลิฟต์ไปกับผู้ประมาณสี่ห้าคนนะคะแต่ผู้รู้แล้วลิฟต์มันไม่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นอ๋อลิฟต์ลิฟต์มันไม่ดีเดี๋ยวมันปิดเปิดเป็นเรื่องปกติ
อา
ค่ะ
ลิฟต์โรงบาลส่วนมากลิฟต์โรงบาลที่เป็น
ก็เหมือนเดิมเลยค่ะพอชั้นหนึ่งมันก็ปิด
เดี๋ยวนะ
เปิด ค่ะ
เออ ลิฟต์โรงบาลที่เป็นโรงบาล รัฐบาลน่ะ เอาจริง ๆ ส่วนมากนะ
ค่ะ
มันจะชอบ
ค่ะ
อะไร มีอะไรแปลก ๆ อย่างเงี้ย เออ ๆเออ
ค่ะ
มันเก่าไง
ค่ะค่ะมันเก่าคือทรงมันเก่ามากค่ะแต่ว่ามัน
ครับๆเออ ครับ
ผู้ผู้เข้าใจตอนนั้นอะตอนนั้นอะคิดว่าลิฟต์มันเสียลิฟต์มันคงไม่ดีอะไรเงี้ยเรื่องปิดเปิดประตูอะเราเราเราเริ่มทำความเข้าใจกับมันแล้วว่าว่ามันคงไม่มีปัญหา
ครับ อืมๆ ครับ
ผู้ก็เลยอ่าขึ้นไปชั้นหนึ่งตอนแรกมันเปิดปิดเปิดปิดเปิดก่อนนะคะพอมาชั้นสามมันก็เปิด
อา
แบบไม่มีคนนะคะไม่มีคนกดอ่ะมันก็ปิดเปิดสองรอบ
ครับ
ค่ะแล้วก็ขึ้นมาถึงชั้นห้าอ่ะผู้ก็ออกจากลิฟต์มาแล้วก็ไปหาเพื่อนคุยกันอะไรปกติ
อืม
ประมาณห้าโมงกว่าเหมือนเดิมค่ะผู้ต้องกลับ
ครับ
เพราะว่าแฟนโทรมาบอกว่า จะเลิกงานแล้วเธอจะให้ฉันไปรอรับไหมอะไรเงี้ยก็บอกมารอรับเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะได้กลับแล้วพอดีเยี่ยมเพื่อนเสร็จพอดี
อา ครับ
ผู้ก็เลยออกมาแต่ตอนนี้ไม่กล้าลงบันไดแล้ว เพราะเรากลัว เรากลัวว่าเราจะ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 เป็นเหมือนเดิม ก็เลยอ่ะตัดสินใจลงลิฟต์ กดลิฟต์ ลิฟต์ก็มาเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
แจ็คพอตไม่มีคน อ่ะลองปล่อยไปอีกสักรอบนึงผู้เลยลองปล่อยให้มันวิ่งไปก่อนแล้วก็กดอีกรอบนึง
อา
ก็ยืนรอนะคะเผื่อว่าเหมือนมีญาติผู้ป่วยในชั้นเดียวกันออกมาแบบเผื่อเราจะได้มีเพื่อนลงไปด้วยกัน
ครับ
แต่ก็ไม่มีใครเลยค่ะช่วงเวลานั้นคือไม่มีใครเลย เอ่อพอลิฟต์มาก็เหมือนเดิมเลยค่ะไม่มีคน
อืม
ผู้ก็เลยอ่ะมันรอบสองละเพราะว่าแฟนก็รอละเราก็ต้องกลับแล้วแหละ ก็เลยตัดสินใจขึ้นลิฟต์ไป
ครับ
ก็กดที่ชั้นหนึ่งเหมือนเดิมอะค่ะ ลิฟต์ก็วิ่งลงมาจากชั้นห้า
อืมอืม
มาที่ชั้นสาม มันก็เปิด แต่มันไม่มีคน
อืม
แต่ช่วงที่ผู้ยืนนะคะผู้ไม่ได้ยืนแบบหลังหลังหลังปุ่มกดนะคะ
ครับ
ผู้จะยืนแบบเหมือน เอ่อเหลื่อมเหลื่อมอะค่ะเหลื่อมเหลื่อมปุ่มกดหน่อยนึงอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะจะไม่จะไม่ได้แบบปุ่มกดบังเราทั้งตัวอะไรเงี้ยค่ะเราก็เหมือนชะโงกไปดูว่าอ้าวไม่มีคนอะไรเงี้ยก็กดปิด
อืม
มันก็ปิดค่ะแล้วมันก็เปิดอีกรอบนึง
หือ
<laughs> มันก็เปิดอีกรอบนึง
เออ ๆ
เราก็อ๋อประตูมันไม่ดีเราก็คิดในใจประตูมันไม่ดี
เออๆเซ็นเซอร์ไอ้ตัวเซ็นเซอร์อาจจะไม่ดีอะ
ใช่ใช่ใช่เซ็นเซอร์อาจจะไม่ดี
เออๆๆ ครับ
ผู้ก็กด มันก็ปิดค่ะ
อืม
แล้วมันก็เปิดอีกรอบหนึ่งอันเนี้ยสามครั้งที่สามละ
โอ้โฮ เออ
โอเคผู้ผู้ก็ไม่ไม่ไม่ปิดนะไม่กดปิดนะรอดูว่ามันจะปิดอีกไหมอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งมันก็ปิด
ครับ อืม
แล้วคราวนี้มันก็แล่นลงมาค่ะ พอมาถึงชั้นสอง มันเปิดเลยค่ะ
อ้อ
มันก็เปิดอ้าเลยนะคะ แล้วผู้ก็แบบ งงตอนนั้นคืองงงงคือแบบเหมือนทำอะไรไม่ถูกเพราะว่า เอ่อมันไม่ใช่สภาพ มันไม่ใช่สภาพเดิมที่ที่ที่เราเห็นชั้นห้าชั้นสามเนี่ยมันไม่ใช่สภาพเดิม
อา
มันเป็นเหมือน ชั้นที่ไม่มีคนใช้งาน
ครับ
มันเป็นมืดมืดเลยค่ะ
อืม
มันเป็นมืดมืด แล้วมันมีแสง เหมือนแสงจากหน้าต่าง
ครับ
ตรงบันไดอะค่ะสาดเข้ามา
อา
มันก็จะเป็นสลัวแล้วถ้าเรามองลึกเข้าไป มันจะเป็นมันจะมืดเลยค่ะมันจะมองไม่เห็น
ครับ ๆ
แต่ว่ามันจะมีเตียงเนี่ยเรียงเต็มไปหมดเลยนะคะเหมือนเตียงแบบเหมือนเขามาแบบเข็นเข็นแล้ววาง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 ไว้เต็มไปหมดเลย
อืม ครับ
แล้วเหมือนตอนนั้นอะเรางงว่าอ้าวลิฟต์ทำไมมาเปิดอย่างนี้ แล้วมองไล่สายตาไปเรื่อยๆอะค่ะ ไล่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 ตรงไปเรื่อยๆในมุมมืดนั้นนะคะ
อืม ๆ
มันเขียนว่าห้องดับจิต
อยู่ชั้น สอง เหรอ?
ชั้นสองค่ะ
เออ
ค่ะ
ครับ
คือตอนนั้นก็คือผู้ไม่กดนะ เพราะว่าเหมือนเราทำอะไรไม่ถูกคือตอนนั้นอะคือแบบ
เออ ครับ
กำลังเหมือนเรากำลังประมวลเหตุการณ์นะคะ
เออ ครับ
ผู้กำลังมองมองมองออกไปเนี่ยคือมองสิ่งแรกที่เราเห็นคือเราเห็นเตียงผู้ป่วย
อืม
ที่นอนเออที่ที่แบบว่า วางไว้ละเกะละกะค่ะเหมือนเหมือนเหมือนจอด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 ไว้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อือๆๆ
แล้วพอเราโฟกัสไปเรื่อยๆมองตรงไปเรื่อยๆแล้วแบบเหมือนพอเงยขึ้นไปข้างบนเนี่ยเขาเขียนว่าห้องดับจิต
อืม ครับ ๆ
ค่ะ แล้วแล้วคือประตูอะค่ะปกติที่มันจะปิดแล้วเปิด มันไม่ปิดไม่เปิดคือมันอ้าประตูค้างไว้อย่างนั้นเลยอะ
เออ
แล้วคือเหมือนเราก็ทำอะไรไม่ถูกอะค่ะแล้วเหมือน แต่ผู้มันไม่นานนะคะมันแต่ว่าเหมือนเราอะเก็บรายละเอียดได้เพราะว่าเหมือนพอเรามองออกไปแล้วมันเห็นทุกอย่างเลยอะค่ะ
ครับ อืม ๆ
สักพักหนึ่งมันก็เหมือนสโลว์เลยค่ะค่อยๆประตูมันค่อยๆปิดค่อยๆปิดค่อยๆปิด แล้วก็ลงมาโดยไม่มีการปิดเปิดเลยนะคะอันนี้คือปิดตึ้งทีเดียว
อืม ครับ
แล้วก็พาผู้ลงมาที่ชั้นหนึ่ง
อืม
คือตอนนั้นคือ เราไม่รู้หรอกคือคือเราตกใจตรงที่ว่าเราไปเห็นคำว่าห้องดับจิตอ่ะ
อืม
มันยังจำอยู่ในใจจนถึงปัจจุบันว่า
ครับ
เรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆ ๆ
แล้วพอเปิดประตูเปิดออกมาก็มีคนสวนเข้ามาเขาก็เหมือนตกใจว่าเอาทำไมเราไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ถามน้องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็เดินออกมาโดยที่ไม่ไม่ได้พูดอะไรค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ออกมาเสร็จก็มารอแฟน
ครับ
พอเจอเขาเขาบอกเป็นไรเธอทำไมเธอหน้าซีดๆอะไรเงี้ย
อืม ๆ
เรากำลังคิดอยู่ว่าเราเจออะไรเรา
ครับ
เราเจอกับอะไร
อืม
เรา <laughs> เราไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แต่ถามว่ามันมีอะไรแบบเหมือนเป็นวับแวบวับไม่มีเลยนะคะ
อืม
มันเป็นเหมือนชั้นธรรมดาที่เขาไม่ใช้งานนะคะ
คือ อืม ครับ คือผมเข้าใจ
ค่ะ
ผมเข้าใจอารมณ์นี้ คือเรื่องเนี้ย เอาจริงๆ คุณผู้ฟังครับ
ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผีสาง แต่
ค่ะ
มันไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาไง อย่าลืมว่าคุณผู้ฟังลองจินตนาการตัวเองก่อนว่าถ้าเป็นเราไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาล โอเค ลิฟต์อะมันอาจจะมีปัญหา แต่ถ้าเอาตัวเราเองอะไปอยู่แทนคุณชมพู่ณเวลานั้น ลิฟต์มันเปิดเปิดปิดปิดแล้วเราอยู่คนเดียวในลิฟต์อะ คุณผู้ฟังจะคิดไหม
ค่ะ
คิดนะ เพราะมันอยู่ในโรงพยาบาลไง
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือไอตอนที่มาจอดชั้นสองแล้วมันเปิดอ้าปึ้งออกมาเห็นเตียงคนไข้เรียงกันแล้วมองไปแล้วเห็นป้ายว่าห้องดับจิตอ่ะ คุณผู้ฟังคิดไหม คิดนะ ถูกป่ะ มัน
ค่ะ
มันคือความกดดันมันคือ คือไม่รู้ว่า โทษนะฮะ กูจะทำยังไงวะ กูจะต้องทำอะไร
ใช่
เออ ถูกไหม แล้วถ้าอยู่อยู่อารมณ์นั้นเนี่ย มีใครสักคนหนึ่ง เดินเข้ามาในลิฟต์อ่ะ เราต้องคิดนะว่า
ใช่ค่ะตอนนั้นคือเราคงช็อกน่าดู
เฮ้อ ใช่ เราไม่รู้หรอกว่านั้นคนหรือผี แต่มันต้องคิดไว้ก่อนว่า ถ้ามันเปิดชั้นสองแล้วมันไม่มี ใครอยู่เลย แล้วมีใครก็ไม่รู้เดินเข้ามาในลิฟต์ อ่ะ แต่งตัวเป็นบุรุษพยาบาล แต่งตัวเป็นคนไข้อ่ะ คิดไหม คิดนะครับ
ใช่ค่ะ
เออ ผมเข้าใจอารมณ์
แต่ว่า พี่พี่แจ็คพี่แจ็คครับพี่แจ็คลอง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 นึกย้อนอีกทีนึงนะคะ
อืม ครับ
อันนี้คือผู้มาเล่าให้แฟนฟังจบใช่ไหมคะ
อืม อืม
แล้วผู้ลองมานั่งตรองดูอะค่ะ
ครับ
จำที่ผู้บอกตอนเรื่องได้ไหมคะว่า ลิฟต์อะค่ะมันมีสองตัว
อืม
ตัวที่หนึ่งจะเป็นลิฟต์คู่
ครับ
ที่จะเปิดชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสี่ชั้นหก ลิฟต์ตัวที่สองคือลิฟต์ที่ที่ผู้โดยสาร
อ่า อ่า
ก็จะมีชั้นหนึ่งชั้นสามชั้นห้าชั้นเจ็ดชั้นเก้า
ครับ
ชั้นสองมันเปิดได้ยังไงอะค่ะ
ก็ใช่อ่ะสิ ลิฟต์ขี้มันเปิดชั้นคู่ไง
เนี่ยค่ะที่ที่ผู้มานั่งคิดผู้มันเปิดชั้นสองได้ยังไงเราขึ้นเราโดยสารลิฟต์
เออ เออ
ลิฟต์ขี้มา
ครับ
จริงๆมันต้องเปิดหนึ่งสามห้าเจ็ด
อืม มัน มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะตอนนั้นไง เราจะมองว่ามันอาจจะเป็นระบบผิดพลาด หรือมันอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับก็ได้หมด
อ่า ค่ะ
เพราะอย่าลืมว่าสถานที่คุณชมพู่ไปเจอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันคือโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
พยาบาล เออ <coughs> ขออภัย
ผู้ยังงงว่าตัวเองไปยืนอยู่จุดนั้นได้ยังไงคือแบบ
อืมอืม ครับ
แล้วมันเป็นจังหวะที่เราอยู่คนเดียวอะค่ะเราอยู่คนเดียวจริงๆเลยค่ะแบบเหมือนแบบ
อืม ครับ
คือลงมาคนเดียวโดยที่เราเจอมาตั้งแต่ชั้นสามลิฟต์เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์ปิดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม เข้าใจเข้าใจ เออนะครับ
แล้วแบบมามาโผล่ที่ชั้นสองที่ ที่ไม่มีใครอยู่เลยอะค่ะ
อืม ไม่ต้องไปหาคำตอบครับผมว่าหาคำตอบไปก็ปวดสิปวดเศียรเวียนเกล้าเปล่าๆอืม
เป็น ใช่ค่ะ แล้วตั้งแต่นั้นมาค่ะผู้ก็โทรบอกเพื่อนว่า
ครับ
ฉันไม่ไปเยี่ยมแกแล้วนะ <laughs> แกออกจากบ้านแล้วแกค่อยโทรบอกฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วผู้ก็ไม่ไปเหยียบที่นั่นอีกเลยนะคะจนปัจจุบัน
<chuckles> เออ เออเข้าใจแหละผมว่าใครไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยผมว่าโอกาสที่จะกลับไปอีกทีหนึ่งมันก็จะมีอาการร้อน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 หนาวหนาวๆเป็นเรื่องปกติ
จริงค่ะ
เออ
คือไม่กล้ากลับไปจริงๆค่ะเพราะว่า
ครับครับ
เราเรากลัวว่าเราจะไปอยู่ผิดที่ผิดทางเหมือนเราที่เราเคยเราเคยไปอยู่จุดนั้นนะคะ
อืม ครับ
ก็เลยกลายเป็นกลัวสถานที่นั้นเลยขนาดญาติไปคลอดน้องอะไรเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่า
อืม
เดี๋ยวรอออกมาเดี๋ยวหนูไปรับขวัญหลัง
อืม ครับ
<laughs> ไม่ไปค่ะ
เออนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องที่ ที่เจอมานะครับกับหนึ่งใน เขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลที่มีความน่ากลัว อืมอันดับต้นๆนั่นคือลิฟต์ของโรงพยาบาลนั่นเองขอบคุณมากๆฮะคุณชมพู่ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่แจ็คที่เปิดโอกาสให้ผู้มา แบบบอกเล่าเรื่องราวมาค่ะ
ครับ ยินดีฮะแล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็กริ้งกลางมานะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ